อ้าวนั่นหนุ่มตุ้ยเกียรติกมลนี่นาว่าแต่วันนี้ควงสาวขาวจั๊วมาซะด้วยเปิดตัวแฟนแล้วหรือไงคะตุ้ย
นี่นี่นี่ ไม่ต้องมาหาเรื่องให้ผมเลยคนนี้ไม่ใช่แฟนผมครับหาเรื่องผมกินแข้งทองแล้วไงล่ะเนี่ย
โอ้ยไม่จริงจ้าไม่โดนหรอกเพราะว่านักฟุตบอลนู้นเขาอยู่ไกลเอาว่าไงเนี่ยแล้ววันนี้ชวนเรามาตีแบด
อ่ะแน่นอน
จะไหวเหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
เก่งจริงเหรอ
แน่นอน
กีฬาแบดมินตันเนี่ยถือเป็นกีฬาโปรดของหนุ่มตุ้ยเลยปกติก็จะตีเล่นอยู่ที่บ้านแต่วันนี้ขอชวนสาวปุ๊กกี้มาประลองฝีมือซะหน่อยแม่แต่เห็นลีลาการปะทะลูกขนไก่ของทั้งคู่แล้วท่าทางหนุ่มตุ้ยมีแววชนะสาวปุ๊กกี้แบบใสๆ
โอ้ยเหนื่อยคุณผู้ชมคะตุ้ยขี้โกงค่ะ
ไม่เอานะไม่งอนไม่งอนไม่งอนเดี๋ยวเราเลี้ยงขนมจะกินสไตล์พม่าเขมรหรือเม็กซิกัน
งอน โหยอินเตอร์อย่างเราเนี่ยนะจ๊ะก็ต้องแบบสไตล์เม็กซิกันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนอย่างตุ้ยก็ไม่เคยจะต้องเสียตังค์อะไรซีซัวอยู่แล้ว
ไหน โห นี่เล่นของที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์
เดี๋ยวเราแกะให้กินดีกว่ารสเข้มโดนใจต้อง
อ่ะอ่ะ
hot and spicy เท่านั้น
งั้นแกะเลยค่ะ
ได้ทีโฆษณาใหญ่เลยนะตุ้ย